นะครับตอนนี้ก็ขนของขึ้นรถกันแล้วนะครับ
อยู่บนเหรอ อยู่บนเหรอเอาไปเฮ้ยกันเลย มันจำง่าย น้ำนะ น้ำไปออกไปป่ะไปได้มันกินมาล่า ไปได้ ไป
เตรียมตัวนะครับ เดินทางกันนะครับ วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะครับ9 วัดนะครับจำนวน9 วัด ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นรถ นี่ครับ มานะครับ อันนี้วัดแรกนะครับ วัดอะไรครับวันนี้
วัดห้วยแก้วครับ
วัดห้วยแก้ววัดแรกเนาะวัดแรกของวันนี้นะครับวันนี้ก็จะร่วมทำบุญกันนะครับ ตุลุงเปิดก็มาแล้วนะครับตุลุงกำลังฉันเจ้านะครับ ของครับ
จันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาที่ได้เอาใจในวันนี้ ก็หากเป็นอย่างดี
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้ว เนาะ ขวาขึ้นเนี่ย
เออ วัดขึ้นบนนี่
อันนี้มันเหรอ
แม่น
เนี่ย
ชอบ บน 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 ตอนนี้ก็มาถึงที่นี่กันแล้วนะครับ ไปฝนนะครับ อันนี้ถึงวัดไหนแล้วครับ
ปางจำปีครับ
ปางจำปีแล้วเนาะ วัดที่อันนี้
สาม
สามละเนาะ ต่อไปจะเป็นวัดตัดเหมย ปางไฮ วัดตัดเหมยเนาะ
ไปทางพวก
ไปทางพวกครับ วัดอะหยังบ่ฮู้ครับ อันนี้ก็ถึงวัดปางจำปีนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ มีบนดอยนะครับ อันนี้ก็ทำบุญร่วมกันนะครับ มีน้ำ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีหลอดไฟ หลอดเฟยอย่างนะครับ เปิ้นแป๋งอันนี้ใหม่พอดี หลอดไฟมาติดพอดีเลยนะครับ จับหาคนละเกี่ยวอะ <laughs> ครับ วัดปางจำปีนะครับ เปิ้นก็แป๋งใหม่นะครับ วันนี้ก็มาถึงกันวัดที่สามนะครับ วัดปางจำปีนะครับ สุดยอด ตอนนี้ก็ลงดอยมานะครับ ออกจากวัดปางจำปีมาแล้วนะครับ <coughs> เลี้ยวยากหน่อยเนอะนี่นะ ลงดอยมาแล้วนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็หน่อยนะครับ โอ้ มีน้ำตกด้วย ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดหยังครับ
วัดปางไฮ
เป็นวัดที่หยัง
วัดที่สี่
ที่สี่แล้วเนาะ ตอนนี้อยู่วัดปางไฮนะครับ ตอนนี้น้องออนก็มีความสุขกับการให้อาหารปลานะครับ
ครับ
โอ้โห ปลา ปลานี่เป็นปลาคาร์ฟ ปลาข่า ปลาดุกครับ ปลานิล เออ น้ำตกงามๆเลยนะครับ น้องออนเด็กๆก็ชอบนะครับ นะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดตาดเหมยนะครับ อันนี้ที่จะเป็นวิหารไม้นะครับ สวยมากนะครับ อยู่ในดอยนะครับ นี่เปิ้นกำลังปั้นพระปั้นหยังกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินน้ำต้มนะครับ สมุนไพรนะครับ อันนี้ก็เปิ้นก็น่าจะมาเป็นทำบุญทำหยังกันนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราลองลงไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ไอ้ขาวมาต้อนรับนะครับ ขาวมาต้อนรับนะ
เต็มหัว
อันนี้ก็ นี่นะครับ วัดตาดเหมยนะครับ โอ้ อยู่บนดอยนะครับ อยู่เข้ามาในป่าในดอยแต่สวยมากครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหยังครับ
วัดตาดเหมย
ตาดเหมยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าในดอยกันเลยนะครับ
เข้าในป่า ขึ้นมาบนดอย
ถือว่างามนะครับ วัดงามมากเลยครับ จัดได้ดีมากเลยครับ สวยเลยครับ สวย วิหารเป็นไม้นะครับ พระพุทธรูป พระพุทธรูป มาดูพระพุทธรูปจะเป็นไม้นะครับ เป็นแกะสลักจากไม้นะครับ พระพุทธรูปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว แมงอย่างบ่ฮู้นะครับ งามดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ มันวัด เป็นวัดที่งามนะ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ปลายฝนนะครับ เป็นคนนำทางนะครับ ระวังเปียกนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ ไปชมในวิหารนะครับ โอ้ เป็นไม้เลยนะครับ วิหารนี่ก็คืองามนะครับ โอ้ สวยมากเลย หลวงพ่อ ในนี้เย็น ถือว่าเย็นมาก อากาศเปิดมากเลยครับ โอ้ สวยมากครับ พระพุทธรูปเปิ้นเป็นวิหารหมดเลยครับ ประวัติเปิ้น พระพุทธรูปเป็นไม้หนึ่งต้นเลยนะครับ ใช่ครับ สวยงามมาก
ประวัติเก่าคือเปิ้นเป็นต้นไม้เป็นต้น
แม่น
แล้วก็แกะ
เป็นพระพุทธรูปเนาะ อ๋อ สวย สวยมากครับ สวยมากครับ นี่ครับ โอ้ ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากจะให้มาแอ่วอยู่ที่เทพเสด็จเฮานี่มาได้นะครับ อยู่ดอยสะเก็ดเฮานี่มาได้นะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ นี่นะครับ มด มดตะน้อย งามนะครับ มาต้อนรับนะครับ อ่ะ นี่ยายนะครับ
มันมาซวกแล้วลูกมันเป็นมันตัวใหญ่บ่ได้อันมัน
ตอนนี้ก็จะเดินทางไปวัดต่อไปแล้วนะครับ เป็นวัดต่อไปเป็นวัดแม่ตอนเนาะ
มันเป็นตอนนะครับ
แม่ตอนหลวง ตอนนี้จะไปกินกาแฟกันก่อนนะครับเพราะว่าใครรับ
เราไปกินกาแฟก่อนครับ ตาเริ่มไม่ค่อยเมินแล้วครับเริ่ม
ไปกินกาแฟที่แม่ตอนเนาะ
พ่อตาเนี่ย
ตานี่นะ โอเคให้เติมมาเยอะนะครับนี่นะ <laughs> นี่แหละนะครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวมาแอลกันไหมนะครับ ขอบคุณนะครับที่เปิ้ลตะกี้ที่ทายหูเพื่อนนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับ ทางลาดชันนะครับ ลงไปแบบโอ้ลงมาจากวัดตาดเหมยนะครับ ก็เป็นทางลาดชันเดี๋ยวต่อไปก็จะไป ที่วัดแม่ตอนกันนะครับ ตอนนี้อากาศดีนะครับ เย็น แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน น่าจะมื่นนะครับ ถนนนะครับ ถนนน่าจะลื่นนะครับ ระวังด้วยนะครับ มากันแล้วนะครับ
ไปลำปางมาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปลำปางนะครับเลี้ยวนี้เขาอย่าลงนะครับ แม่ตอนหลวงนะครับ ลงนี่เลยนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ นี่นะครับ เข้ามาถึงหมู่บ้านแม่ตอนหลวงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะไปกินกาแฟกันก่อนนะครับ ที่ กาแฟ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับ มาถึงกันแล้วนะครับ เด็กๆเด็กๆก็ดีใจนะครับ มาถึงได้กินกาแฟได้กินอย่างกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ณแม่ตอนหลวงนะครับ ก็จะมาสั่งกันอันนี้เขาเป็นได้บ้างครับ ทางมาเป็นอย่างไรครับ สบายเหรอ
สุดยอด ไม่มีเกียร์สองสักกำเลยครับ
เกียร์สามตลอด
เกียร์สามสบาย เกียร์สองสบาย
<laughs> ถึงไหนครับตอนนี้
แม่ตอน
แม่ตอนเรานี่แวะกินกาแฟกันก่อนเนาะ
กินกาแฟก่อน
กาแฟที่นี่เนาะ กาแฟเทพเสด็จนะครับ
เทพเสด็จ
ที่ณแม่ตอนหลวงนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับ อันนี้ก็จะทายหูให้เหมาะนะครับ
ตะกี้เขาลงมานี่น่ะ
จบ <laughs> อันนี้เด็กๆนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับ เล่นอะไรเล่น เล่นอะไรกัน มาอีกแล้วนะครับ ไปฝนฮะ
เนี่ยคนลงนี่มา
ตอนนี้ก็ พักกินอาหารกันนะครับ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกินอย่างกาแฟ กาแฟกินหรือยังครับ ตาจืดแล้วเนาะ ครับ กาแฟนะครับ อันนี้พวกก๋วยเตี๋ยวนะครับก็มีนะครับ อ่อนต้นใหญ่ก็กินก๋วยเตี๋ยวลำก็ครับ
ลำ
โอเคครับ ถ้าลำก็กินแฮมถ้วยนะครับ <laughs> นี่นะครับข้าวซอยก็มีนะครับ อันนี้ ไปฝนนะครับ จะกินอะไรอย่างนะครับ ไปฝนกินอย่างค่ะ
หวานน้อยครับ
ชาเย็นหวานน้อยค่ะแก้วนึงก็ค่ะ
ใช่ยังมาน้อย เอาละ
มีเห็นก็ค่ะ
อันนี้นะครับ มาเหมาะ
อันเอาชาเย็นของแก้วมาค่ะหวานน้อยแก้ว
ยายพร นี่ครับ
ไอเจมมาคืน ไอเจมมากินแล้วกะ
กินก้ามันสร้างตะกี้เหรอ นี่ชนมชมพูครับ
ไอเจม
สวยมากนะครับ แม่น เบอร์บ่ปั้นซื้อมา <laughs> ตอนนี้นะครับ
ไปวิ่งรถนะ
เฮาอะก็มาอยู่ที่วัดแม่ตอนนะครับ วัดแม่ตอนที่ไหนครับ
เทพเสด็จ
เทพเสด็จ อำเภอหยัง
อำเภอตีนดอย
เจ๊ไดอำเภอดอยสะเก็ด
อำเภอดอยสะเก็ด
ตีนดอย นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดแม่ตอนหลวงนะครับ เออ แม่ตอนบ่ได้เนาะ เทพเสด็จ อันนี้ก็อิฐนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่วัดแม่ตอนแล้วนะครับ ท่านพระครูมันก็มาละ อันนี้ก็อยู่ในวิหารวัดแม่ตอนกันนะครับ วันนี้ โอ้โห สวยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก นี่ วิหารวัดแม่ตอนนะครับ วัดกิ่วต่ำนี่เนาะ ตี้ป้อหลวงเอกบอกอะ วัดกิ่วต่ำละ ทำบุญกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงกันตี้นะครับ วัดแม่ตั๋วดินนะครับ เป็นวัดที่ 7 นะครับ วัดแม่ตั๋วดินนะครับ เป็นวัดที่ 7 นะครับ มาถึงกันนี้ละ ก็มีความสวยงามครับ แต่ก็ฮ้อนหน่อยนะครับ มันก็บ่เย็นเต้าบนดอยจริงๆ นะครับ เป็นวัดแม่ตั๋วดินนะครับ คนก็จะมากันทำบุญกันสวยงามเลยนะครับ วัดอะไรอย่างครับ ถึงตอนนี้วัดที่อย่างไรนะพี่
วัดที่เท่าไหร่ วัดที่ 6 อะ
หกกะ เจ็ด
เออ เจ็ดกะ
เจ็ดละกะ
เออ หก เจ็ด
เจ็ด
เหลือสามอะ
วันที่ 7 หก วันที่ 6 เนาะ
เจ็ดว่าหกนี่แหละ
เหลือกี่อัน เหลือสาม แสดงว่า นี่อัน แหมอัน แล้วก็แหมอัน เป็นหนองแซะเนาะ ตอนนี้เป็นวัดที่ 7 นะครับ เฮ้อ เจ็ดใด วัดที่ 6 6 7 8 9โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตั้งบนนะครับ เนี่ยเปิดมีเพลงให้ฟังตัวนะครับวัดแม่ตัวดิน มีไม่ชีตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับ เข้ามาสู่วัด แม่เต่าดินนะครับ สวยงามทั้งทางขึ้นและทางนี้นะครับ มีเพลงให้ฟังตัว นี่ครับ พระเจ้าแสนล้านนะครับ ป้าย ตอนนี้เขาก็จะเข้ามาด้านใน หม่อนอยู่ครับ ไม่หมาตัวเองนะครับสำนักวัดแม่เต่าดินนะครับ เข้าไปในนี่ครับ อ๋อถวายในนี่นะครับ วัดแม่เต่าดินนะครับ วันนี้ก็มาถึงกันละ วัดแม่เต่าดินตอนนี้ก็รอ เปิ่นจะสวดนะครับ เดี๋ยวรอตุ๊ปีเปิ่นมานะครับ มาแล้วครับตุ๊ปีเปิ่นมาแล้วเนอะตอนนี้เขาก็มาอยู่กันที่มาถึงนะครับ ถึงวัดสากรฮกนะครับ หรือว่าแปลงฮกนะครับ นะครับเปิ้นกำลังจะแปลงวิหารใหม่นะครับ สวยงามเลยนะครับ วันนี้เป็นวัดที่ วัด อันนี้วัดอะไรเหรอพี่ วัดสาก
วัดแปลงหก
แปลงหกสากรหกแล้วก็เป็นวัดที่อย่างของเขาละ
ที่แปดละ
แปดละเนาะและแหม วัดเดียวคือวัดหนองแซนะครับ เดี๋ยวทำบุญที่วัดนี้นะครับ ยายเปิ้นก็มาทำบุญกำลังจะปิกบ้านกันแล้วนะครับ นี่ยายเปิ้นก็มาทำบุญกันนะครับยายมีเฮ็ดก็ครับเฮ็ดมีก็ มาออกกะเฮ็ดบ้านเฮา <laughs> เออนอมีอยู่กะ
นอก็เริ่มออกห้องนอน
อ๋อนอไล่
มันยังแต่เตอ
อ๋อบัดแต่เด้อเนาะรอมันแต่ก่อนเนาะครับยาย
ยังเด็กหางมันน้อยอยู่อ่ะ
อ๋อห่างน้อย
ว่าเดือน10 11มันตู้หางบงบังกันเนอะ
อ๋อครับ มาตานเตียนครับ มีก็ครับเน้นได้อยู่เนาะ อ๋อครับครับขอบคุณครับ ยายเพิ่นนะครับเพิ่นก็มาทำบุญกันนะครับ ผมก็มาวันนี้วัดแปลงฮกเนี่ยนะครับยายเพิ่นจะปิกบ้านแล้วครับ
เจ้า
อ๋อแล้วไผ่มาฮับลูกหลานก็ครับ หรือว่าเตียว อ๋อเพิ่นเอารถยนต์มา
เจ้า
ครับผม
อันก็เดี๋ยวตุลูก็จะไปรถน้ำส้มนะ
อ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยครับอันนะตอนนี้นะครับขาปิกนะครับฝนก็ตกลงมาละ ปล่อยๆนะครับอ่อยลงมานะครับคนจุ่มคนเย็นนะครับ ไปไหนก็ตึงจุ่มตึงเย็นนะครับ ไปวัดไปวามาก็มาฝนตกฝนอ่อยนะครับ เดี๋ยวเขาก็เลยวัดเดียวก็คือ วัดหนองแซะนะครับ ใกล้บ้านเขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะครับ อยากกินข้าวกันละ ตะกี้กินห่อหนึ่งที่วัดสากร6,000กรัม2กรัมนะครับไปอิ่มเตือนนะครับเดี๋ยวไปกินต่อนะครับ
จุ่มเย็นนี่อย่างแก้น้ำ
แก้น <laughs> แก้น้ำต้องกินตลอดครับ เดี๋ยวจะไอนะครับ เฮาก็มาถึงนะครับแหมวัดละวัดที่เก้าแล้วเนาะ
เก้าแล้วครับวัดสุดท้ายแล้วครับ
อันนี้เป็นวัดเนี่ยครับ
วัดหนองแสะครับ
หนองแสะอยู่ตอนนี้อยู่สันกำแพงแล้วเนาะ
กำแพงวัดสุดท้ายแล้วครับ
สดมาสันกำแพงแล้วนะครับหนองแสะ
เดี๋ยวจะถวาย
วัดเดียวนะครับ
เทียนใหญ่นั่นเลย
โอ้นั่นเตียนนั่นก็ใหญ่เกิน ตอนนี้อยู่หนองแสะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ เดินทางกลับกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็
ทางกลับแล้วครับ
วันนี้จะได้กลับกันนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำบุญกันนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ก็ ร่วมทำบุญ
ได้เงินหมื่น
ถ้าตื่นเหรอ
ตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน
ถ้าสะดุ้งตื่น
สะดุ้งตื่นได้เงินล้าน
โอ้โห สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ถ้าจะได้เดินทางปิกกันแล้วนะครับ ครบ9วัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ชม ขอให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคนนะครับ สา อันนี้นะครับน้ำวนนะครับ น้ำมนต์นี่นะครับ
น้ำมนต์9วัด
ได้9วัดมาแล้วนะครับ
ขวดละล้านยังมาขายเนี่ยนะ
ขวดฮะ
ขวดละล้าน
มาขายเนาะ อันนี้9วัดเลยนะครับ
จะได้
เต็มๆเลยนะครับโอ้ซะ
นี่นะเล่มยังจ่าเนอะ
เนี่ยสุดยอดแท้ครับ ขอบคุณครับ
พอละพอละ